ถ้าพูดถึงฟอนต์ทุกท่านคงรู้จักและคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เพราะฟอนต์แทบจะปรากฏอยู่บนทุกสิ่งรอบตัวเรา แต่ท่านทราบหรือไม่ว่า ฟอนต์มีความสำคัญอย่างไร และฟอนต์สามารถแบ่งได้กี่ประเภท เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ หากพูดถึงความสำคัญของฟอนต์สามารถแบ่งออกเป็นเรื่องหลักๆได้ 4 เรื่องได้แก่ ความชัดเจน ความสามารถในการอ่าน ลำดับ อารมณ์และบุคลิก โดยมีรายละเอียดดังนี้ ความชัดเจนคือ ความยากง่ายในการมองเห็นตัวอักษรของฟอนต์ ยกตัวอย่างตัวอักษรของฟอนต์ทั้งสองรูปแบบ ที่ท่านกำลังชมอยู่ในขณะนี้ จะเห็นว่าแบบแรกมีความชัดเจนน้อย เพราะตัวอักษรแต่ละตัวถูกออกแบบมาให้มีความคล้ายคลึงกัน ทำให้มองเห็นความแตกต่างของตัวอักษรค่อนข้างยาก แต่ถ้าดูที่ฟอนต์แบบที่2จะเห็นว่ารูปแบบของฟอนต์ชัดเจนกว่าแบบแรก จึงทำให้เห็นตัวอักษรง่ายกว่า แยกได้ชัดเจนว่ามีตัวอักษรใดบ้าง ดังนั้น ความชัดเจนของฟอนต์จึงเป็นประเด็นสำคัญ เพราะมีผลต่อการอ่าน ต่อมา ความสามารถในการอ่าน คือความยากง่ายในการอ่านประโยคที่มีตัวอักษรเป็นจำนวนมาก โดยในที่นี้จะเปรียบเทียบระหว่างฟอนต์สองรูปแบบให้ชม โดยฟอนต์ที่อยู่ทางซ้ายมีความขรุขระมากกว่า ส่งผลให้เวลาอ่านแล้วรู้สึกเหนื่อยไม่สบายตา และเมื่อเปรียบเทียบกับฟอนต์ที่อยู่ทางขวา ซึ่งเป็นฟอนต์ที่ถูกออกแบบให้ดูเรียบ และมีความโค้ง ไม่ขรุขระ ส่งผลให้เวลาอ่านแล้วรู้สึกอ่านง่าย สบายตา เพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการนำเสนอข้อมูลที่มีจำนวนมาก ควรเลือกใช้ฟอนต์ที่มีความสามารถในการอ่านมากกว่า ต่อมาในส่วนของลำดับ คือฟอนต์ที่มีผลเกี่ยวกับการบอกลำดับของข้อมูล ยกตัวอย่างการเปรียบเทียบเอกสารทั้งสองฉบับที่แสดงให้ท่านชมในขณะนี้ จะเห็นว่าเอกสารฉบับซ้ายจะใช้ฟอนต์ชนิดเดียวกันทั้งหมด เมื่อกวาดสายตาดูจะไม่เห็นส่วนที่สำคัญหรือลำดับของข้อมูล แต่เมื่อเปรียบเทียบกับฉบับที่อยู่ทางขวา ซึ่งใช้ฟอนต์ชนิดเดียวกับฉบับทางซ้าย แต่มีการปรับขนาดและน้ำหนักของแต่ละส่วนให้แตกต่างกัน ทำให้สังเกตได้ว่าส่วนใดคือส่วนสำคัญ ส่วนใดเป็นลำดับของข้อมูล โดยเทคนิคในการทำงานเอกสารที่ใช้กันทั่วไป คือถ้าเรามีชื่อเรื่อง หัวข้อ หรือไตเติลก็ควรทำให้ตัวอักษรมีขนาดใหญ่ หรือมีน้ำหนักที่มากขึ้น อย่างเช่น ถ้าเอกสารมีหัวข้อใหญ่ ก็ควรมีขนาดใหญ่ที่สุด และหัวข้อย่อยมีขนาดรองลงมา หรือทำเป็นตัวเอียง เพื่อทำให้เห็นว่ามีลำดับขั้นของข้อมูลอย่างไร ในส่วนต่อมาก็คืออารมณ์และบุคลิก เพราะความจริงแล้วฟอนต์สามารถที่จะบอกอารมณ์ได้ ยกตัวอย่างคำว่า happy เมื่อท่านเปรียบคำว่า happy ทั้งสองคำที่ใช้ฟอนต์แตกต่างกัน จะรู้สึกว่าทางด้านซ้าย ดูเหมือนไม่ happy จริง ทางด้านขวาดู happy มากกว่า หรือถ้าเปรียบเทียบบุคลิกคำว่า confident หรือความมั่นใจ โดยใช้ฟอนต์ต่างกัน จะเห็นว่า confident ทางซ้ายมีความหนักแน่น ก็ทำให้ดูภูมิฐาน และมั่นใจกว่าคำที่อยู่ทางขวา ที่ดูมีความบางและเบากว่า หรือคำว่า trustworthy ที่หมายถึงน่าเชื่อถือ ถ้าใช้ฟอนต์ที่ดูเป็นการ์ตูนแบบคำทางซ้าย หรือใช้ฟอนต์ที่ดูเป็นทางการแบบคำทางขวา ก็จะให้ความรู้สึกที่ต่างกัน เพราะทางขวาดูมีความน่าเชื่อถือมากกว่า ดังนั้นอารมณ์และบุคลิกที่สะท้อนออกมาจากฟอนต์จึงมีผลต่อการเลือกใช้งาน ต่อมาเรามาดูในส่วนของประเภทของฟอนต์กันบ้างนะคะ ซึ่งการแบ่งฟอนต์มีอยู่หลายแบบ แต่ส่วนใหญ่จะแบ่งเป็น2ประเภทได้แก่ ประเภทที่มีเชิง หรือเรียกว่า serif กับประเภทที่ไม่มีเชิง หรือเรียกว่า sans serif ซึ่งท่านน่าจะเคยเห็นคำเหล่านี้มาแล้ว เพราะปรากฏอยู่ในชื่อฟอนต์ โดยประเภทมีเชิง หรือ serif คือตัวอักษรที่มีขีดเล็กๆ อยู่ที่ปลาย ส่วนประเภทไม่มีเชิง หรือ sans serif คือตัวอักษรที่ไม่มีขีดเล็กๆ ที่ปลายอักษร อย่างเช่นตัวอักษร F ที่แสดงให้เห็นอยู่ในขณะนี้ ตัวที่ใช้ฟอนต์ Playfair Display จะเป็นแบบ serif เพราะว่าตัวปลายอักษรมีขีดเล็กๆ อยู่ แต่ตัวที่ใช้ฟอนต์ Montserrat จะเป็นแบบ Sans serif เพราะมีความเรียบกว่า และไม่มีขีดตรงปลายตัวอักษร และนี่คือรายชื่อฟอนต์แบบ Serif กับ Sans Serif ที่มีในเครื่องอยู่แล้ว ซึ่งท่านสามารถนำมาใช้งานได้ทันที ถ้าท่านสังเกตที่ชื่อของฟอนต์จะเห็นว่า Serif มีขีดที่ปลายตัวอักษรทุกชื่อ แต่ Sans Serif จะไม่มีขีดที่ปลายตัวอักษร ซึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดจากความแตกต่างของฟอนต์ทั้งสองประเภท คือฟอนต์ประเภท Serif จะดูหรูหราสง่างาม และเป็นทางการ ส่วนฟอนต์ประเภท Sans Serif จะดูเรียบง่ายและทันสมัย ตอนนี้ท่านได้ทราบถึงความสำคัญและประเภทของฟอนต์ไปแล้ว ท่านคงเห็นแล้วว่าการใช้ฟอนต์ไม่เพียงแค่พิจารณาเรื่องความสวยงาม แต่การเลือกฟอนต์ยังส่งผลต่อความชัดเจน ความสามารถในการอ่าน ลำดับ อารมณ์และบุคลิกอีกด้วยค่ะ